สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่ VPGamming World of Tanks นะครับ วันนี้เราจะมาดู ตัว KV4 นะครับ ระดับ 8 สายถึกของเรานะครับ มาพร้อมกับ พัดลมนะครับ กันแรมเมอร์ ที่ลดกระสุนแล้วก็ตัวเพิ่ม HP ครับ แล้วก็ความอึดของพลรถถัง ความอึดของโมดูลอะไรอย่างนี้นะครับ จังหวะนั้น คราวนี้ผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาอยู่กับด่าน Outpost ครับผม ด่านนี้เป็นด่านท่าเรือครับ รู้ๆกันอยู่ว่า Heavy Tank ควรไปทางไหนนะครับ ไม่กลางแมปก็ตรงนี้ครับ ไม่กลางแมปแถวๆนี้ก็ตรงนี้ครับ ประจันหน้ากันอยู่เนี่ย แต่ผมเลือกที่จะมาประจันหน้าครับ เพราะว่า KV4 เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น KV4 นะ หนารอบคันเลยเนี่ยครับ หนาประมาณ เนี่ย turret ก็รวมสิวนะครับ สิวมันหนามาก 220 เนี่ยหนาเลย สิวปกติ 160 180 นี้ อันนี้ 120 หนามากเลยคุณ แล้วไอ้ hull armor เนี่ยคือไอ้ armor ของตัวของรถถังอะนะ มันก็ควรจะหนาแหละใช่ไหมพวก soviet เนี่ยหนากักเลยอย่างเงี้ย IS-4 เนี่ยระดับ 10 ของตัวเนี้ยนะครับ ของเจ้ารุ่นพี่ของ KV4 เนี่ยประมาณกันเลยครับ แต่เสียอย่างคือมันไอ อะไรช่างมาเลยครับทุกท่านลงเลยครับยิงไปแล้วครับเล็ดนัดแรกอุ้ยแต่ก็พีเจ็บเลยครับ โอ้โห <laughs> ยิงกันมันครับบอกก็ยิงกลางคืน <laughs> เสียกันเหมือนกันนะผมว่าผมเหมือนกันแหละ ผมมาอัดกลางคืนนะเนี่ย อัดกันมันเขาเรียกไอ้อัดกลางคืนปอมปอม มัน <laughs> มาแล้วเว้ยมันจะเอาคืนแล้วเนี่ยเอ้ยตัวนี้ไม่สนใจกูเว้ย ไม่สนใจละยิงพ่วงนี่ดีแน่ไม่ armor rack ระเบิด ไม่งั้น depot ระเบิดเลยเหมือนยูเค russian เนาะใครที่เคยดูข่าวเนาะระเบิดติดตู้มเลยอุ้ยอย่าเกินนิวเคลียร์ลงอ่ะเขาเรียกอะไร depot เขาเรียก armor rack armor rack คือ ไปยิงโดนไอ้ที่มันจุกกระสุนอะ ที่มีกระสุนเยอะๆระเบิดอันหนึ่งนี้ปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มปืนกดลูกโซ่เลยครับ เคยเรียนแคลคูลัสจะรู้นะครับกดลูกโซ่ <laughs> วบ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 ค่อยๆทยอยลงมา มันที่มาของกดลูกโซ่นะครับ คือค่อยๆทยอยไง มาเข้าสู่เกมต่อครับ ยิงตัวนี้ถ้าเข้าตามเสือจะได้ลูกเสือต้องเข้าตามเสือต้วมไอ้นี่จะได้จะไล่ลูกหนูต้องเข้าตามหนูไม่ใช่นั่นมันมาสนั่นมันเมาส์นะเมาส์ ไอ้ตัวน้องน้องน้องเมาส์อะไรตัวเนี้ย ไอ้ตัวซ้ายมือไอ้ตัวเนี้ย ต้องน้องเมาส์เลย ไอ้เหี้ยนะ น้องๆกันแหละหนาตายลองไปดูดิเกาะหน้ามัน200อ่ะโอ้โห เกาะตัวถังไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวผู้ชมรบกวนดูแถวๆตรงนี้นะครับมันจะมีโปรให้เวลาผมไปเล็งที่ข้าศึกอ่ะมันจะโปรให้ตรงนี้ให้โปรแล้วในกระบี่ป้ามระเบิด ผมใครสังเกตนะผมจะสแปมหัว APC นะครับสแปมลูกทองไง <laughs> ทำไมล่ะล่ะ <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยน ขี้เกียจเปลี่ยนจบเลยใช้ได้ทุกสถานการณ์ ทุกสถานการณ์ <laughs> ข้าศึกกัดฟันและทุกสถานการณ์ ใช่ไหมครับท่านผู้ชมทั้งหลายนี่สถานที่การใช้ลูกซองให้เป็นอย่างนี้ให้ประจักษ์ครับ โอเคต่อไป ระเบิดระเบิด เรียบร้อยเรานำครับเราได้5-2แล้วมันได้เรา2เราได้มัน5โอ้ยได้เปรียบได้เปรียบ ไปครับคอยว่ากันครับเราไปเล่นตัวขบวนก่อนแล้ว <laughs> น่าจะชะล่าใจไม่มีใครสนใจแล้วหรอก <laughs> แต่ไปดูนะโผล่มา เร็วเพื่อนจัดการมันเร็ว เฮ้ย คอนซาโลจัดการดิเฮีย เร็วคอนซาโลมันจะยิงกูแล้วพ่วงว่าไงล่ะมึงไม่โดนไม่โดนนะ เราจีเนียสครับเราเล่นข้างบนครับเพื่อนเราเล่นข้างล่างเราเล่นข้างบน เขาเรียกจีเนียส คันขวามือมัน AFK มานะทำไมมันจอดตรงนี้ AFK ปะเนี่ย สำหรับคนที่สงสัยนะครับ ทำไมคลิปของพี่มันรู้สึกว่ามันจะดีๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับผมเล่นดองเป็นสัปดาห์ คลิปดีๆมีไม่ถึง5คลิป5คลิปเองมั้งผมเล่นเป็นสัปดาห์นึง วันละประมาณเฉลี่ยละ30ตา30ตาวันหนึ่งก็ไม่เล่นแต่ถ้าเล่นทุกวันก็วันละ40ตาแล้วครับ วันเรทพ่วงนี่สแปมหัว ABC เนี่ย มัน AFK หรืออะไรน่าจะ AFK โอ้โห เพื่อนเอ้ยเพื่อนเป็นตัวล่อชั้นดีนี่เองนะครับเราจะเอาไงต่อดีครับ บนหรือล่าง ไฮออโลเฮ้ยไม่ใช่เล่นไฮโลนะเฮียใจเย็นใจเย็น <laughs> นะครับไอ้พวกสัตว์ทั้งหลายไม่ใช่เล่นไฮโลนะเว้ยเลือดเหลือ67แล้วด้วยในคนจะได้สปาร์ต้านะไอ้ตัวนั้น VK น่าสนใจว่ะสนใจไหม VK คุณเข้ามาอีกนิดนึงอีกนิดนึงดินิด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 ที่ เข้ามาอีกที่เล่นหน่อยดิ เล่นไง อย่าจริงจังดิ VK มาให้เพื่อนยิงนิดหน่อย VK เร็วช่างแม่งมาเลยโอ้โหมาแล้วมั้งลูกตุ๊ดว่ะโอ้มาเว้ย <laughs> ลูกผู้ชายมากเลยเพื่อน <laughs> ลูกผู้ชายลูกผู้ควายก็ไม่รู้ ต้องแยกกันดีๆนะครับ <laughs> ลูกผู้ชายกับลูกผู้ควายนี่มีเส้นบางๆกันไว้อยู่ เฮ้ยนั่นไงโผล่แล้วตูดโผล่แล้ว วันนี้คือวันตาย เสาร์อาทิตย์คือสวรรค์วันจันทร์คือนรกโผล่ตูดมาอย่างนี้คือวันตาย เขา get ปะน้องไม่ get ก็ต้อง get กฎข้อที่2ไม่ get ก็ต้อง get ข้อที่3ถ้างงๆไงก็ไปดูข้อ2ใหม่อีกรอบนึง <laughs> ก็ไม่ get ก็ต้อง get แหละ <laughs> กฎข้อที่1คือ get ไหมกฎข้อที่2ไม่ get ก็ต้อง get กฎข้อที่3ควรไปดูข้อ2ใหม่ถ้าไม่ get <laughs> กฎอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> กฎอะไรของเสเรียกว่าเสดีกว่าง่ายดีอ้วงนั่นโดนอีกแล้วมันไม่รู้ว่ามันคาดไม่ถึงครับมันเข็มขัดสั้น รถถังอะไรมีเข็มขัดบ้าปะเนี่ย
装填完了しました。西住殿。
รถถังบ้านเสเองมีเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงพาม 49เว้ยมันไม่หยุดว่ะโอ้ยอยากเล่น 49ว่ะ ว่าอย่าหาคลิปดีๆเกี่ยวกับแม่งนะมา ลงคลิปใน YouTube นะครับเพราะว่าผม
装填完了。射撃用意よしです。
ชอบเล่น Heavy Tank มากนะฮะถนัด Heavy Tank สุดละ Light Tank ฮะกากสุดแล้วผมเล่นไม่เป็นอัตจรยังเล่นดีกว่าเลยผมเล่นอัตจรนะ อ้าวเล่นเลยนี่พนม เมืองชนผมร้อยใจ พนมเมืองชนนะครับอย่าฟังผิดเป็นการชัยนะครับแต่ผมติดลิขสิทธิ์ พนมเมืองชนแล้วบอกว่าร้อยใจ
装填完了しました。西住殿。
เล่นเลยอุ้ยเพื่อนมาแล้วเว้ย มาอย่างยังไม่มาอีก ตัวนี้มันไปไหนเนี่ย AFK จะจัด AFK เนี่ยเกิดมาโลกโลกจริงๆมึงไม่โลกแล้วมัน
装填完了。
เป็นเหล้าปอย
射撃用意よしです。
ปอเรา <laughs> ปอเราให้เราอยู่เมื่อเป็นเป้าเราโอ้โห จะเห็นนะครับว่าตอนนี้มุมขวาบนเราจะได้
装填完了しました。西住殿。
Excalibur ถุยมันคือปืนใหญ่หลังห้องโตครับ เขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวนะออกมาก่อนนี่ ติตี้ นั่นแหละสวยงามเห็นป่ะ WN8 ขอโทษครับผู้ชมเมื่อกี้มือผมไม่โดนไมค์โอเคไปต่อไปบุกได้แล้วแหละ เรานะชาวเราบุกเลยโอ้รออะไร บุกเลยดีกว่า เพื่อนฝากด้วยนะข้างบนเก็บกวาดด้วย ไปเราบุกเลยมันทำอะไรอ่ะเอ้ยหันหน้าไปเลยใจเย็นอันตรายเกือบไปแล้ว โอ้โหมันหันมาแล้วมันมุมกดเยอะด้วยดิประเด็นในคันญี่ปุ่นเนี่ยไซส์57เนี่ย
装填完了。
ผมระแวงจริงผมไม่เคยดู
私にお任せあれです。
เกราะเท่าไหร่แล้วนะแต่ผมว่าน่าจะ200ขึ้นอ่ะ250ขึ้นนะ ประมาณ280ป่ะดูดิแชท260เย้เค เนี่ยตรงเนี้ยตรงข้างล่างตรงเนี้ย260เป็นมาตะกี้แวบๆนั่นแหละโคตรเท่เลยมึง
装填完了しました。
ป้าบระเบิดระเบ้อดูเหมือนว่าเกมนี้จะจบอย่างสวยงามนะครับ ยังไม่จบครับใจเย็น อู้มาโผล่ตรงข้างหลังเว้ยผมก็คาดมาถึงเหมือนนั้นเนี่ยเข็มขัดสั้นเลย ไปเต็มตัวระวังยิงตัวมเรียบร้อยจบที่เราเกมแรกนะครับ ตอนนี้ ไปดูสแตทกัน เอาละครับสำหรับตาแรกนะครับได้เอ็มแตกไปแล้ว1อันนะครับ เปอร์เซ็นต์ไทยที่99นะครับต่อมาก็เป็นเหรียญนักสู้ครับยอดนักสู้ฆ่าไป 4-5 ตัว ดูเลสจอมดวนดวนแบบ ใครสองตัวนี่แหละ ที่ cause damage to your vehicle สอง enemy ยิงหวังผลครับ ยิงโดน vehicle มากกว่า hit point ของตัวเองนะ สุดท้ายก็เป็น bruiser ไม่รู้หมายความว่าไงนะ แต่มันคือ ทำ damage ให้กับ โมเดลหรือว่าคนข้างในเนี่ย อย่างน้อย 5 ครั้งใน battle เดียวก็คือว่าทำ damage ใส่ ตัวโมเดลก็คือพวกข้างในของรถถังอะนะเช่นเครื่องยนต์ armor แรง ตีนตะขาบตีนตะขบอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้แล้วต่อไปกำแพงเหล็กนะครับ block damage ได้เยอะมากเลยนะครับ block damage เยอะสุดในเกมแล้วนะครับ แต่แป๊บนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าบล็อกเท่าไหร่นะแป๊บนะสปาร์ต้าคือเกือบตายแล้ว hit point หรือประมาณน้อยกว่า 10% อ่ะแล้วก็นี่เพื่อนยิงนะสุดท้ายไม่เข้าปิ้งอ่ะปิ้ง ได้แล้วสปาร์ตันจะรอดนะถ้าไม่รอดก็อดนะครับตัวนี้แล้วต่อมาก็ปืนลำกล้องโตเนี่ยเสียชอบมากเลยโอ้ยปืนลำกล้องโตโต แหม ได้ damage เยอะสุดในทีม ใช่ป่ะใช่ป่ะแชทนั่นนะ cause high damage in battle ไลท์เลยผมนี่ไลท์เลยครับกระทืบไลท์ไปเลยนี่กระทืบ สกอร์ก็อย่างที่เห็นครับ 4,849 ครับ kill ไป5 kill ครับ ประสบการณ์ตอนนี้ 1,500 กว่า block damage เดี๋ยวขอดูแป๊บ block damage อยู่ไหนเนาะ block damage ได้ 1,600 ครับโอ้ยจะได้ เกือบเท่า SP เสนะครับ SP เสมันเท่าไหร่วะ 1,800 อาจจะไม่ผิด KV4 เนาะ 1,800 เนาะ แล้วก็ข้ามไปนี่ก็กำไรเนาะโอเค มาครับกับตาที่2ของเรานะครับ มากับ KV ตัวเดิมครับ <laughs> เพิ่มเติมคือความโหด <laughs> เกมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเป็นตัวเปลี่ยนเกมมันเนี่ยใช่ไหมเพราะผมวางแผนว่า ไอ้พวกในแท้งอะนะทั้งหลายทั้งเราอะไม่ขวาก็ซ้ายอะใช่ไหม ส่วนใหญ่อะเขาจะเคาะไปทางซ้ายแต่ตอนนี้ทั้งนั้นอะ บางคนนะเขาชอบฝั่งซ้ายเนาะบางคนเขาชอบอยู่ตรงกลางแต่ผมอะในสายตาผมนะ แชทเนาะผมชอบไปฝั่งขวามากกว่าในตรงเนี้ย เพราะว่ามันอะไรอะมันแข็งทั้งตัวไอ้ปวดแต่หัวได้ไงอะเพื่อนก็ยิงสิวเราพอดีดิไม่ว่าสิวเราจะหนา 220% ใช่ไหมครับแชทนี่220นี่ตรงนี้220สิวมันหนามาก เนี่ยสิวหนาจริง ก็220เลยตรงเนี้ย เนี่ยตรงๆหันตรงๆ220ทหารฉลับด้วยโอ้โหใช่เลยเนี่ยหันฉลับให้มันเฉียงๆอะ45 องศาใช่เลยแชทโอ้จริงๆไปครับจังหวะนี้ ดูบอกทำไมเรียกเราว่าแชท <laughs> ผมอยากเรียกว่าแชทนะครับ จบนะครับ <laughs> ไม่เล่นการเมืองเลยโอ้โหเสอย่าเล่นการเมืองดิ ใช่ไหมพี่บิ๊กบิ๊ก KV4 บิ๊กโฟ <laughs> อะไรวะบิ๊กโฟ KV4 ป่ะ ใช่ มาดูกันครับจะเปลี่ยนเกมยังไงตอนนี้โอ้โหขับมาแล้ว ใช่ถอยมาเลยเช่าวันละแสนไม่ใช่ลัมโบที่นี่รถถัง ชิวๆสบายๆอยู่แล้วเรา แทงอยู่แล้วใช่ไหม KV4 เอามาทำหน้าที่แทงกันเถอะ แทงแล้วก็แทงข้างหลัง แต่ผู้ชมไม่เห็นครับแทงข้างหลังยังไง <laughs> โอเคจบนะครับจะไปดูข้างหลังได้นะต้องโซนใครที่อยากข้ามไปดูครับ ข้ามได้เลยครับผมไม่รีบผมอยู่ตรงนี้แหละ ใครที่ไม่รีบมาอยู่ผมต่อนะครับ โอเค เหมือนว่า เราจะมีคนมา 2-3 คนนะครับตอนนี้อยู่กับเราอยู่ 2-3 คน ที่เหลือไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ ชิวขนาดใช่ไหมน้องชิวจริงๆชิวโคตรๆชิวจัดๆหมดแล้ว KV4 นู่น IS4 แล้ว พี่คิดว่าขาน้องเป็นไอดอลพี่เป็นไอดอลของน้องเลยนะคะ มาถึงปะทะเลยแชทมาแล้วนี่แหละแถวๆนี้แหละมาแล้ว IS พ่วงนี่ snapshot เป็นไงแล้วโดนตีนะครับโดนก็บุญแล้วไม่ต้องเข้าหรอก ถ้าเข้าอาจจะดีมากเข้านี่คือโคตรฟลุก สุด
私にお任せあれです。
ๆรอมันพูดเสร็จก่อนใช่ไหมสุดๆเนาะยิงเข้าเนาะ ยิงไม่เข้าก็ว่าไปอย่างใช่ไหมตบเลี้ยงโลกคอยดู แล้วกูจะตบเลี้ยงโลกละแป๊บหนึ่งแป๊บนะแชท เรียกว่าแชทก่อนเลยไม่ได้ไลฟ์สดเรียกทำไมแชท ช่างเงินรัดกูอย่าเรียก <laughs> ใช่ป่ะแชท มันจะปวดหัวเคืองๆนิดนึงนะแชท <laughs> ไปครับท่านผู้ชมต่อไป เอาเรียกว่าท่านผู้ชมดีกว่าเรียกว่าอะไรบอกได้นะครับคอมเมนต์ได้ จะให้ผมเรียกว่าอะไรนะฮะคอมเมนต์ได้เลยผมตามใจทุกอย่างเลย แต่ถ้าซ้ำกันหลายคนมองเสียงข้างมากนะครับบอกไว้แค่นี้ก่อน <laughs> อย่าทะเลาะกันนะครับอย่าทะเลาะกันผมไม่อยากเห็นคนทะเลาะกันนะครับ อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน <laughs> โอเคต่อครับเล่นต่อครับแกงคนเล่น ไอ้นี่มีแกงกันว่าเล่นเลย แกงสนุกนะแกงสนุกนะใช่สนุกมากเลย <laughs> ตายแล้วหนึ่งเห็นไหมตุยตูดแล้วเสียบอกแล้วตุยตูดเนี่ย นั่นไงเสียตัวเดียวมันเอาไม่อยู่บอกแล้วมันแข็งมากไอ้ตัวเนี้ยไอ้คันเนี้ยแข็งจริงแข็งจัด แต่จริงผมไม่ต้องยอมนะตอนนี้ โอเคครับผมมาแล้วครับเฉียงนิดนึงยิงไปพ่วงอุ้ยฉลับ โอ้ระดับเท่าไหร่กันนะระดับ8ระดับ7ระดับ8อ๋อฉลับธรรมดาอะไรไอ้สายระดับแข็ง สายแข็งเอ้ายิงฉลับเลย ยิง ไอ้ยังไงฉลับอ่ะ เอ้ย ยิงไงยังไงฉลับอ่ะเว้ย เอ้ามีคนยิงสะท้อนเอาไว้ ยิงแนวกระแสบเราเป็นไงล่ะกระแสบเลยฉลับนี่แหละพ่วงเต็มเต็ม โอ้ อ๋อโทษทีครับ พอดีไอ้หูฟังของเสแม่งเม็ดพอดีเม็ดเป็นละ แบตมันเม็ดแล้วอ่ะ พยายามจะแฝงครับเรายิงตีนตะขาบไว้ก่อนครับยิงตีนไว้เลยเราก็วิ่งไปชนตีนเพื่อความชัวร์ว่าตีนตะขาบแน่นอนอ้วงเราก็ไถเลยครับพี่ยิงให้ตั้งการกลัวเรียบร้อยตาย นะล่ะ บอกเลยถ้าเสมบุกตรงนี้แพ้ทีมอ่ะใช่ไหมดูดิโล่งโล่งโจ้งเลยอ่ะตรงเนี้ยโล่งโจ้งเลยอ่ะ ใช่ป่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออโล่งโจ้งเลย ไป แล้วดีโผล่แล้วสี20ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ อุ้ยระเบิด ได้ fighter ละ แต่เหรียญน้ำมาสีฟ้า fighter ค่า45คันนะครับ bruiser นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม ทำให้โมดูลหรือว่า คนละขับ คนละเครื่องเนี่ย <laughs> คนละรถถังเนี่ย เสียหายอย่างน้อย5อันรวมกันแล้วนะ ทั้งชิ้นส่วนทั้ง ชิ้นส่วนรถถังนะ ทั้งคนในรถถังเนี่ยรวมกัน5ครั้งเสียหาย5ครั้งดังคล้อง5ครั้งอะไรครับ เนี่ยลองดูนี่ดิเผื่อจะดังคล้อง คล้องไหม ไอ้แล้วแฉลบบักเดกับเกิดจริงๆไม่เข้านะครับ ไม่มีอะไรภาษา russian อยู่มากอ้วงเอ้าโดนตัวอะไรอ่ะมันจะมีตัวบังมีเกาะกำบังมันอ่ะ กำบังไอ้นี่กำขุดดิน <laughs> ไปต่อครับ ไหนทุกคนก็มาไหนจะได้ยิงกันนะแต่ยิงในแชท ฮัลโหลสวัสดี มาแล้วมาแล้วมาเส มาแล้วมาแล้วจังหวะแน่เรามาล่า ISU กันสิครับจังหวะนั้นไม่ใช่ ISU นี่ SU 152กันเถอะครับ ซูคอย152นั่นเอง โอ้ยเจอสีไฟทดสอบครับตัวมเล็งไปเลยมันกำลัง camping อยู่ครับกำลังตั้งแคมป์อยู่ sniper อะไร ฝรั่งก็เรียก camping camper ไอ้พวก sniper ทั้งหลายโอ้โทษทีเสพอดีของเสมันขึ้นมาพอดีแบบ นาฬิกาปลุก เสเรียกว่าไอ้โค้ช ของเส บอกว่าออกกำลังกายได้แล้วแต่วันนี้เสจะเบี้ยวออกกำลังกายครับความเพื่อพ่ออะไรเพื่อผู้ชมครับเสทำได้ทุกอย่างฮ่า แต่เบี้ยวออกกำลังกายก็ทำได้ครับเอาเข้าเรื่องกันต่อไอ้ถูกยิงแล้ว
私にお任せあれです。
ติ้วเมายิงไปเลยอยากจะร้องเพลงขุนพันสถานแผ่นดินอย่างไรแต่กลัวติดลิขสิทธิ์ผมจำได้ผมแต่ก็สดผมติดลิขสิทธิ์เฉยเลยเงือบเลยอ่ะ จบเกมเองเกมนะครับเกมที่2ครับ ส่วนในเกมที่2เนี่ยเนาะเขาก็ได้ ace tanker อีกแล้วนะครับตอนนี้ เราต้องพูดพร่ำทำเพลงว่าได้ spotter ด้วยคือ spot ได้มากกว่า 1,000 HP นั่นเองฮะ คนไอเดียนี้ผมเดานะว่าถ้าทุกคน spot ได้คนละพันเนี่ย <laughs> ได้ทุกคนใช่ป่ะเชื่อเสดิใช่ไหม spotter เนี่ยได้ทุกคนนะ ไม่ต้องอะไรมากไอ้นี่จอมดวนเหมือนเดิมครับตัวเอลลิส นี่ก็ effective เหมือนเดิมครับนี่ก็ bruiser ไม่รู้ bruiser คือนักเลงหมดนะจำไม่ได้แล้วให้ Top Gun ทำไมได้ Top Gun ครับ kill ไป6ตัวหรือมากกว่านะครับจะได้ Top Gun นะ ถ้า8ตัวก็จะได้ Grand Battle นะฮะ จะได้อีกแบบเนาะแล้วก็ไอ้เนี่ย steel wall เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร ไปผ่านกระทืบไลท์แล้วต่อไปเอ้ยได้ M เหมือนเดิมได้2เหรียญเลยเวลา แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะบล็อกเยอะกว่าสตาร์ที่แล้วนะครับก็ดูนี่ตอนนี้ มากสุดในเกมมันเนี่ยบล็อกเท่าไหร่วะเรา เนี่ย600 400 300อุ้ยบล็อกตั้ง1,300 2,000กว่า สี่บล็อกเท่าไหร่วะ1,700เองอุ้ยน้อยๆโอเคเราก็มาดูกำไรขาดทุนโอเคเนี่ยโอเค วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการทำคลิปอันแสนยาวนานนะครับถุย ก็เนาะจบแล้วเนาะก็สำหรับใครที่ชอบกดไลค์ กดแชร์ ส่วนคนที่รักเลยก็กด subscribe ไปเลยนะครับเราจะมาคอมเมนต์ว่าผมควรจะปรับปรุงตรงไหนบ้าง ตรงไหนที่ผม ใจร้อนไปบ้างพูดเร็วไปบ้างหรือว่าใจเย็นเกินไปนะครับพูดช้าเกินอะไรเงี้ยนะหรือว่าสาธยายเยอะเกินเหตุเช่นตอนนี้เป็นต้นนะครับ นะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับตอนนี้เสขอลาไปก่อนพบกันโอกาสหน้าตรงนี้สวัสดีครับ